สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่เจษกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีสิ่งละอันพันละน้อยมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะก็จากพี่ที่มีน้องๆถามมานะคะว่าแม่เจษนั้นมีเทคนิคการอ่านหนังสืออย่างไรให้จำได้นะ เพราะว่าแม่เจษเนี่ยก็อายุมากแล้วเนาะ เลขสี่แล้วแล้วก็มาเรียนแพทย์ตอนแก่มาเรียนหมอตอนแก่เนี่ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่จะต้องใช้ energy มากเราต้องใช้ความจำสูงมากในการที่จะต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะแม่เจขอออกตัวก่อนนะคะว่าแม่น่ะไม่ใช่คนเก่งหรือคนที่ประสบความสำเร็จอะไรที่จะมาชี้แนะแนวทาง ให้คนอื่นว่าจะต้องทำตามอย่างฉันนะจะดีอย่างงู้นอย่างนี้ หรือไม่ได้เป็นคนที่ดีอะไรที่จะมาชี้แนะคนอื่นนะคะ พูดตรงๆว่ามิบังอาจนะคะ มีบังอาจจะมาชี้นำใครๆนะคะ เพียงแต่ว่าแค่จะมาเล่าสิ่งละอันพันละน้อย ซึ่งเป็นประสบการณ์ของตัวแม่เองนะคะ หรือจากเพื่อนๆนะคะ จากที่เรานั้นได้ผ่านประสบการณ์สิ่งต่างๆ มามากมายนะในชีวิตนะก็เอามาถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆใน TikTok ฟังหรือว่าทางช่อง YouTube ทางเพจ Facebook นะคะเอาละค่ะ เทคนิคการอ่านของแม่เจก็คือการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Active Recall นะคะ จริงๆ Active Recall นี่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ ซึ่งแบบในตั้งแต่ยุค เก้าสิบ มาแล้วหรือยุค แปดสิบ มาแล้วเนี่ย คนที่เขาอ่านหนังสือกันเนี่ย ถ้านักเรียนรุ่นนั้นก็จะก็จะเขาเรียกว่า ได้ยินคำนี้นะคะ เรียกว่าการอ่านเอาการนะ ไม่รู้น้องๆ รุ่นใหม่นี้จะแบบจะแบบทันหรือเปล่านะ ก็คือเมื่ออ่านเสร็จใช่ไหมก็ต้องมีครูหรืออาจารย์หรือว่าติวเตอร์หรืออะไรก็ได้เนี่ยมาเอาการเราคือมาถามเรานะ ถามเราจากเนื้อหานั้นๆ ที่เราอ่านให้เราตอบออกมาเล่าออกมาพูดออกมา หรือเราสอนออกมานะคะไอ้เทคนิคนี้แหละเขาเรียกว่า active recall เป็นสิ่งที่แม่เจใช้อยู่ประจำนะเพียงแต่ว่าพอมาอายุมากขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีครูมาเอาการเรานะเราก็ active recall ตัวเองก็คือว่าเมื่อเราอ่านเนื้อหาจบเนี่ยเราก็จะต้องเอามาเล่าซิเราเอามาเล่าซิลองสมมุติตัวเองว่าเราเป็นครูแล้วเราจะสอนเนื้อหาที่เราได้อ่านมาเนี่ยให้คนอื่นฟังเนี่ยอย่างไรตรงไหนทำได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองดูซิว่าเราจะทำได้ถึงขนาดไหนนะแต่การทำ active recall มันจะทำให้เราเนี่ยจำได้จำจริงสิ่งนั้นได้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เทคนิคการอ่านบางทีแบบเนื้อหามันเยอะตำรามันเยอะใช่ไหมอย่างเช่นแบบอย่างการเรียนแพทย์เนี่ยการเรียนหมอเนี่ยเนื้อหามันเยอะมากที่เปิดเปิดหน้าอ่าหน้าหนังสือออกมาก็ไม่รู้ว่าจะอ่านอะไรจับต้นชนปลายตรงไหนไม่ถูกเนี่ยแม่เจก็จะใช้วิธีการแบบว่ากวาดสายตาไปให้ทั่วก่อนเปิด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 มันให้หมดก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยในบทมันนั้นเนี่ยมันพูดถึงอะไรมีอะไรบ้างแล้วเราก็ตีเป็นคร่าวๆในหัวสมองเรานะอย่างเช่นเหมือนกับเราแบบ ดูแผนที่หรือเราเกิดมาอยู่อย่างแม่เจ๊เนี่ยเป็นคนฝั่งธนนะคนกรุงเทพฝั่งธนก็จะรู้คร่าวๆแล้วว่า อ่าฝั่งธนนี่มีถนนอะไรบ้างก็มีถนนบรมราชชนนีใช่ไหมทางเหนือเลยแล้วก็ถนนเพชรเกษมนะแล้วก็ลงมาจากถนนอ่าสะพานพุทธก็เป็นวงเวียนใหญ่ใช่ไหม อ่ามาสุขสวัสดิ์ดาวคะนองลงมาเป็นจอมทองเอกชัยแล้วสุดท้ายเป็นพระรามสองทางใต้ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้คร่าวๆก่อนในภาพกว้างก่อนว่าในฝั่งธนนี้มันมีถนนอะไรบ้างเสร็จแล้วเราก็ค่อยเจาะดูนะพวกตาม ตอกซอกซอยหรือถนนย่อยๆต่างๆเช่นถนนนี้มันเชื่อมจาก อ่าจาก อ่าเอกชัยเพชรเกษมมีถนนอะไรบ้างจากเพชรเกษมไปปิ่นเกล้าบรมราชชนนีมีถนนอะไรบ้างมีพุทธมณฑลสายหนึ่งสายสองสายสาม มีอ่าพันนกนะแยกตรงศิริราชเข้าไปอันนี้ก็เป็นการแบบอ่านให้มันแบบลึกเข้าไปนะแต่ว่าเราก็ต้องคร่าวให้มันได้ก่อนว่าอย่างในฝั่งธนบุรีของเราเนี่ยมันมีถนนหลักๆเส้นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือแม่เจ๊เปรียบเทียบให้ฟังนะคะแล้วก็ไอ้เรื่องเรื่องการที่เปรียบ การอ่านหนังสือกับแผนที่เนี่ยแม่เจ๊ใช้ในหลายๆอย่างมากนะคะเช่นการเรียนวิชา anatomy anatomy ร่างกายของเราเนี่ยแหละแม่เจ๊ก็ใช้วิธีจำเหมือนเราจำแบบถนนถนนเมนเนาะถนนเมนนะ aorta นี่แยกไปแขนงไหนๆอะไรอย่างนี้นะคะ เส้นเลือดต่างๆเส้นประสาทต่างๆกระดูกต่างๆอะไรเงี้ยแขนงต่างๆก็ใช้วิธีจำเหมือนเราจำแผนที่นั่นแหละค่ะนะคะไม่ได้ว่าจำเป็นแบบหลักวิทยาศาสตร์อะไรสักเท่าไหร่ก็จำแบบแผนที่นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราจำได้อ่าทำอ่านหนังสือแล้วเราจำได้อีกอย่างหนึ่งอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่า ก่อนที่จะอ่านอะไรเราก็จะเอา pre-test เรื่องนั้นๆนะคะข้อสอบเรื่องนั้นๆนะมาทำก่อนแล้วเชื่อไหมทุกครั้งที่แม่เจ๊ทำข้อสอบเรื่องนั้นๆนะนะเรื่องสมมุติเราจะอ่านเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยแล้วเอาข้อสอบอันนั้นมาทำก่อนเชื่อไหมว่าแม่เจ๊ทำนี่ผิดหมดเลย ไม่ถูกเลยส่วนใหญ่แล้วจะผิดประมาณเก้าสิบถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะผิดหมดเลยซึ่งเราก็ไม่ต้องเสียใจนะเราก็รู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็บางอย่างเนี่ย เราเกิดประจนอายุแบบจะสี่สิบแล้วเพิ่งมาเจอเนื้อหาแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเงี้ยก็ไม่เป็นไรเราก็ทำผิดให้มันผิดไปนะเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าข้อนี้ทำไมมันถึงผิดนะคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรเพราะอะไรมันถึงผิดนะอันนี้นี่เนี่ยมันจะมันจะทำให้เราจำจำสิ่งสิ่งนั้นนะได้ไปจนแบบ แต่ว่าตลอดชีวิตก็ว่าได้นะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เกือบตลอดชีวิตนะคะเอา pre-test มาทำก่อนนะแล้วก็มาดูว่าข้อไหนเราทำถูกข้อไหนเราทำผิดนะแล้วก็ข้อที่ผิดจะผิดเพราะอะไรนะคะผิดเพราะอะไรเราก็กลับมาดูกลับมาดูเนื้อหาว่ามัน มัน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 ถูกต้องอะไรมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะเราก็จะจำได้อันนี้คืออีกเทคนิคหนึ่งนะพูดง่ายๆวันนี้มีอะไรกี่เทคนิควะเนี่ยมีหนึ่งเลยสามเทคนิคนะคะที่บอกคือหนึ่งเทคนิคการอ่านเอาการนะหรือ active recall นะคะสมมุติตัวเองว่าเป็นครูเราจะสอนเรื่องนั้นๆอย่างไรนะคะสองคือ การกำหนดเนื้อหาคร่าวๆขึ้นมาก่อนแบบแผนที่นะ แบบคิดว่าเป็นแผนที่มีถนนอะไรบ้างแล้วมีแยกเป็นตอกซอกซอยถนนหลักถนนสายรองทางลัดต่างๆนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเทคนิคที่สามก็คือการทำ pre-test ก่อนนะคะเราก็ไปดูว่าเราผิดอะไรและทำไมมันทำยังไงให้มันถึงถูกนะคะเอาละค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ถึงแม้จะอายุมากอย่างแม่เจษนะคะ ธุรกิจก็ต้องทำนะคะ ตอนที่เรียนตั้งแต่มาเรียนแพทย์แผนไทยแล้วมาต่อแพทย์ปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเราก็ต้องทำนะคะ ของเราก็ต้องขายดูแลอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็มีหน้าที่การงาน แล้วก็ต้องอ่านหนังสือต้องทิ้งบ้านเมืองไปเรียนที่ฟิลิปปินส์อีกโอ๊ยพูดตรงๆมันก็เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยจริงๆนะ ก็แม่เจ๊ก็ยังผ่านมันมาได้แล้วเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะ อย่าไปย่อท้อต่ออุปสรรคนะให้เราก็ดูคนที่เขาต้องเหนื่อยกับเราลำบากกับเราแต่ไม่ต้องมาดูแม่เจ๊หรอกค่ะเพราะแม่เจ๊ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนเก่ง ไม่ใช่คนดีอะไรนะคะ ไม่บังอาจจะมาสอนใครแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะ หากเพื่อนๆชอบก็รบกวนกดหัวใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ Subscribe แล้วมาเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ